สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราเดินทางมาถึงชั่วโมงสุดท้ายของเดือนมกรานะคะ ชั่วโมงที่ แปด นะคะ ก็เอ่อเราเรียนในเรื่องของการนับอยู่ใช่ไหมคะ เรานับสัตว์กันอยู่ใช่ไหมคะ เอาละเราเราไปนับกับพี่เพนกวินก่อนเนาะเพื่อเป็นการวอร์มนักเรียนเตรียมหนังสือมาทั้งสองเล่มเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมีการนับออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูเลย สัญญากันก่อนว่านักเรียนก็จะออกเสียงไปด้วยนะคะ ในขณะที่นักเรียนนับนะ เราก็จะนับไม่เยอะค่ะ แค่ไม่เกินสิบเท่านั้นทุกคนนับได้อยู่แล้วเนาะอ่าดินสอยางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็สมุดเออหนังสือทั้งสองเล่มนักเรียนเตรียมมาก่อนนะคะไปเราเริ่มนับเลขกับพี่เพนกวินก่อน ออกเสียงทบทวนไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมพร้อมกันไปค่ะ
Penguin march! Left, right, left, right, go! One, two, three little penguins, four, five, six little penguins, seven, eight, nine little penguins, ten little penguins. One, two, three,
One, two, three,
four, five, six,
four, five, six,
seven, eight, nine,
seven, eight, nine,
ten little penguins. Penguins!
Ten, nine, eight
นับถอยหลังเร็ว
penguins, seven, six, five little penguins, four, three, two little penguins, one little penguin.
อีกรอบหนึ่ง
Ten, nine, eight,
นับถอยหลังไป
seven, six, five,
seven, six, five,
four, three, two,
four, three, two,
one little penguin. Penguin!
Penguins ออกเสียงใช่ไหมคะนักเรียน Penguin ถ้าตัวเดียวไม่ต้องเติม s one little penguin แต่ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ตัวเขาจะออกว่า little penguins ถูกไหมคะ little คือ pen ตัวเล็กๆ penguin คือ penguin ตัวเล็ก ๆ นั่นเอง little penguin ก็คือ penguin ตัวเล็ก ๆ เอาใหม่ออกเสียงไปอีกหนึ่งรอบ ออกเสียงไปอีกหนึ่งรอบพร้อม ๆ กันไป รอบแรกเขาจะนับธรรมดาหนึ่งถึงสิบธรรมดา รอบที่สองอย่างละสองรอบใช่ไหมคะ รอบต่อไปเขาจะนับเป็นสิบถอยหลังลงมาถึงหนึ่งโอเคนะคะ เอาไปพร้อมกัน
Penguin march! Left, right, left, right, go!
ไปเร็ว
One, two, three little penguins, four, five, six little penguins, seven,
Eight nine little penguins ten little penguins อีกรอบหนึ่ง one two three ออกเสียงเร็ว four five six
Four, five, six,
seven eight nine
seven, eight, nine,
ten little penguins
Ten,
นับถอยหลังเร็ว
nine, eight little penguins, seven,
eight little penguins seven six
six, five little penguins, four,
five little penguins three
three,
two little penguins
two little penguins, one little penguin.
little penguin เอานับถอยหลังไป ten nine eight
ten, nine, eight,
seven six five
seven, six, five,
four three
four, three, two,
one little penguin penguins เอาแหละได้แล้ว เรียบร้อย กลับมาที่การบ้านของเราเมื่อชั่วโมงที่เจ็ดนะคะอ่ะคุณครูตรวจแล้วก็เอ่อยังไม่ได้ตรวจแล้วก็แก้ไขให้ถูกไหมครูจะทำให้ทุกๆวันเสาร์นะศุกร์หรือเสาร์นะเลยเอามาดูไปพร้อมๆกันนะ ของเราผิดตรงไหนถูกตรงไหนแก้ลงไปให้คุณครูก่อนนะเอาลองดูนับแล้วออกเสียงไปพร้อมกันเนาะเอ่อรูปต่อไปรูปที่สี่คือน้องหมาใช่ไหม a dog มีกี่ตัว one two three four five six ออกเสียงหรือยัง ออกเสียงไปกับคุณครู six ก็ใส่เลขหกลงไปแล้วเขียน six S I X six หกต่อไป fish มีกี่ตัวนับ one two three four five five F I V E อย่าเพิ่งกดข้ามนะครูอยากให้นักเรียนฝึกนับก่อน ต่อไปสุดท้าย hamster มีกี่ตัว one O N E อ้าวเรียบร้อยไปนะ ต่อไปโยงเส้นใช่ไหมคะ match คือจับคู่ใช่ไหม จับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ถูกไหมคะ ต่อไป four fish fish อยู่ไหน four fish นักเรียนก็โยงไปนักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นักเรียนคุณครูไม่ได้ว่าอะไร แต่คุณครูขอใช้แล้วกัน คุณครูชอบให้มันดูเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ four fish one rabbit one ก็คือหนึ่ง rabbit คือกระต่ายใช่ไหมคะ ต่อไป three dog dog อยู่ไหน three one two three ก็คือสามตัว ต่อไป six bird เจอ bird แล้วก็นับสิได้ six ไหม six ก็คือหกสุดท้ายคือ two cats two cats เรียบร้อย จะได้เป็นภาพแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้นักเรียนเอาหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมา Open your book page sixty-three sixty-three วันนี้เราจะนับกัน เราจะเค้ากัน นับไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากคำแรก dog dog นี่คำแรก dog เติม s ด้วยแสดงว่ามีหลายตัวไหนน้องหมาอยู่ตรงไหนบ้าง ดูในหนังสือของนักเรียนจะชัดกว่านะคะ ของคุณครูมันจะมืดๆหน่อย น้องหมาอยู่ตรงไหนบ้าง อืม คุณครูเห็นตรงนี้แหละหนึ่งตัวใช่ไหมคะหนึ่ง one นับเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน one เจอตรงไหนอีก ใครเจอแล้วขีดก่อนครูเลย นี่ตรงนี้เลย two แล้วก็ three เพราะฉะนั้นน้องหมามีกี่ตัวคะ How many dogs in this picture? Three เอาเสียงค่ะ three เอาลิ้นออกมาก่อน three ดีมาก สามตัว เอาตัวต่อไปนับ ครูไปช้าๆ ครูไม่ได้รีบไปไหนเลย ให้นักเรียนนับไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ นับไปพร้อมกันได้เลย ต่อไป ตัวต่อไปคือ cat cat คือน้องแมว น้องแมวมีกี่ตัว เริ่มจากข้างบนก่อน ไล่จากข้างบนมา one ถูกไหมคะ ข้างๆกัน two three หมดยังข้างบน มาดูข้างล่าง ข้างล่างมีไหม มี four ได้ไหมคะ ได้ four cat เอาเสียงตาม teacher ค่ะ four cat ดีมาก four cat ก็ใส่สีลงไป ต่อไป ใครจะใช้เปลี่ยนสีนับแบบคุณครูก็ได้ จะวงกลมแบบคุณครูก็ได้ เห็นไหมคุณครูเปลี่ยนสี พี่หมาสีหนึ่ง พี่แมวสีหนึ่ง ตัวต่อไป hamster hamster คุณครูจะเอาอีกสีหนึ่ง hamster มาดูซิเป็นยังไง hamster ข้างบนมีกี่ตัว Let's count it. One two ใช่ไหมคะ hamster hamster ข้างบนมีสองตัว มาดูข้างล่าง ข้างล่างมีไหมลูก ข้างล่างมีไหม โอ้ ข้างล่างมีเยอะเลย มี three four five และ six หกตัว hamster มี six หกตัว ต่อไป six hamsters ต่อไปคุณครูเปลี่ยนสีอีก ตัวต่อไปคือ rabbits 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 มีกี่ตัวดูข้างบนก่อนข้างบน one two three four five นับไปด้วยนะ five แล้วไงข้างล่างมีไหม six seven และยังไม่หมด eight และ nine ว้าว rabbit มีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ เก้า ตัว Nine rabbit ต่อไปคุณครูเปลี่ยนสีมั่ง bird นก bird one เริ่มจากข้างบนก่อนเหมือนเดิม one two three four five six ข้างล่างมีไหมอ๋อมีตัวนี้ตัวหนึ่ง seven นี่ไง โอเค seven birds สุดท้ายคือ fish ข้างบนไม่น่ามี fish fish ไม่อยู่ในน้ำ fish อาจจะตายได้ ไม่ไม่น่ามี fish ข้างบน เนาะข้างบนไม่มี fish ดูในน้ำลูก fish เห็นไหม ถ้าปลาปลาเขาอยู่ในน้ำเขาก็ต้องอยู่ในน้ำลูกเขาไม่อยู่บนบกเขาอาจจะตายได้นะ เอามาดูนับซิมีกี่ fish มีกี่ตัว one two three four five five ตัวเรียบร้อย เห็นไหม คุณครูเปลี่ยนสีด้วยเห็นไหมคะ คุณครูอยากให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบทำงานอย่างเป็นระบบเห็นไหมคะ ค่อยๆขีดออกไปทีละตัวทีละตัวแล้วนับนะ อ้าวหน้าต่อไปทีนี้แหละ เด็กๆจะต้องทำเอง หายไปแล้ว ขอโทษนะคะอ้าวหน้าต่อไป หน้านี้แทแดมเอ่อเล่มสีส้ม open your book สีส้ม สีเขียวปิดแล้วนะ สีส้ม page fifty-three fifty-three อ้าววันนี้คุณครูจะให้นับ นักเรียนก็นับ แต่คราวนี้ไม่ให้ใส่ตัวเลขแล้วเห็นไหมเขาใส่เป็นตัวอักษรแล้ว three สามก็เขียน T H R E E three สามคำศัพท์อยู่ในหน้าไหนมี อยู่ในหนังสือหน้าหกสิบเอ็ดคำศัพท์ ใครสะกดเองได้สะกดเองเลย คำศัพท์อยู่เล่มเขียวครูเขียนไว้ให้นะ อยู่เล่มเขียวหน้าหกสิบเอ็ดต่างคนต่างนับนะคะ นับของใครของมันเสร็จแล้วมาส่งคุณครูนะคะ เขียนเป็นตัวอักษรนะ ไม่ได้ใส่เป็นตัวเลข ใส่เป็นตัวอักษรนะคะ ใส่ตัวอักษรนะคะ ใส่ตัวอักษรนะคะ ลูกไม่ได้ใส่เป็นตัวเลขนะคะ อย่างข้อแรกเขาบอกว่ามี three dogs ใช่ไหม one นี่ไง two ตัวที่สามอยู่ข้างล่างใต้โต๊ะสามนี่ไง three เขาก็เลยเขียนไว้ให้เราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีแค่นี้ ส่วนสัปดาห์ต่อไปเราจะได้เปิดเรียนไหม รอแจ้งข่าวนะคะว่าเปิดหรือไม่เปิดยังไงเนาะสัปดาห์นี้ไม่มีคลิปนะ นักเรียนส่งคลิปคุณครูมาแล้วเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะ นับเลขพอละ สัปดาห์นี้จะมีงานแค่ในสมุดเอ้ยในหนังสืออย่างเดียวนะคะ แล้วรอดูสัปดาห์ต่อๆไป ถ้ายังต้องเอ่อหยุดอยู่บ้านอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เรียนกันผ่าน YouTube เดี๋ยวคุณครูจะ เดี๋ยวเราจะหาวันวิดีโอคอลกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวคุณครูลองทำแบบสำรวจดีกว่าว่าผู้ปกครองสะดวกหรือเปล่านะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้ง ดูว่าเจอที่โรงเรียนหรือว่าเรายังเจอกันผ่านจออยู่นะคะ เห็นหน้ากันหน่อย โอเค นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสมาโรงเรียนเรามาเจอกันที่โรงเรียน แต่ถ้าไม่ได้ยังไม่ได้มาโรงเรียน เดี๋ยวเราเจอกันผ่านจอไปก่อนช่วงนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือมาตลอดทั้งเดือนมกราคมเลยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ทั้งทำงานแล้วก็ดูบุตรหลาน ก็ช่วยๆกัน คุณครูก็เหนื่อยไม่น้อยกว่าคุณพ่อคุณแม่เลย แต่ว่าเราก็อยากให้เด็กทุกคนได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนวิชาภาษาอังกฤษของคุณครู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย